การน้ำที่อำเภอโพทะเลยังไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ ยังมีพื้นที่รับน้ำได้อีกเยอะอยู่นะครับ ในส่วนของอำเภอโพทะเลนะครับ น้ำยังไม่เต็มลิมิตนะครับ น้ำยังสามารถรับน้ำได้เยอะนะครับ ปีนี้ถ้าเทียบกับสมัยปี 54 จะไกลกันนะครับ ป่าหญ้าตรงนี้จะเต็มปิ่มไปด้วยน้ำขึ้นริมขอบถนนครับ สำหรับปีนี้ยังสบายสบายอยู่นะครับ ยังรับน้ำที่ไหลเอ่อมาได้อีกเยอะครับ ตรงนี้ยังไม่ค่อยท่วมกันเลยครับ ก็สบายใจขึ้นหน่อยนะครับสำหรับปลายน้ำนะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้ยังไม่น่าเป็นห่วง อีกด้านหนึ่งของถนนนะครับ น้ำก็ยังไม่ขึ้นมาเต็มที่นะครับ ขึ้นอยู่ประมาณนี้อยู่นะครับ น้ำของในส่วนของโพทะเลนะครับ ถ้าเทียบกับปี 54 น้ำขึ้นริมขอบถนนลิบๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังสบายๆอยู่นะครับ มาดูทางด้านอื่นกันต่อของใกล้บานโพทะเลนะครับ น้ำยังไม่น่าห่วงครับ ยังอยู่ด้านล่างอยู่นะครับ นี่คือน้ำฝน น้ำยังไม่มาแรงครับ ไม่มาแรงครับ ก็เก็บน้ำกันได้อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่คืออำเภอโพทะเลนะครับ ทุกปีน้ำจะเต็มร่องตรงนี้หมดนะครับ ถ้าเทียบกับปี 54 นะครับ นี่ในส่วนของอำเภอโพทะเลนะครับ ไม่มีนี้นะครับ ยังไม่น่าห่วงเท่าไหร่ครับ น้ำก็ยังระบายกันไปได้เรื่อยๆนะครับ ในส่วนของน้ำแถวอำเภอโพทะเลนะครับ ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ ก็น้ำท่ายังไม่ขึ้นมาสู่ระดับที่น่าเป็นห่วงนะครับ นี่คือทางเข้าตลาดนะครับ ไปอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำยมนะครับ ตรงจุดนี้ก็ตรงริมแม่น้ำนะครับ ก็ประตูระบายน้ำเนาะ นี่คือด้านโน้นก็เป็นแม่น้ำยมนะครับ ก็ไหลเอ่อล้นตลิ่งด้านล่างมานะครับ บ้านที่อยู่ที่ต่ำๆน้ำก็ยังไหลระบายได้ตลอดนะครับ ในส่วนของแม่น้ำยมในภาคของอำเภอโพทะเลนะครับ ก็น้ำยังไม่ได้เข้าในหมู่บ้านในชุมชนนะครับ จะไหลล้นตลิ่งมาอยู่ท้ายๆตลิ่งนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ สถานการณ์ถ้าเทียบกับปี 54 ยังไกลกันลิบนะครับ ถ้า 54 ตรงนี้จะท่วมหมดนะครับ จะท่วมหมด ตรงนี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะท่วมนะครับ น้ำยังไหลเอ่ยกันได้ไปตลอดนะครับ นี่คือสถานการณ์ของแม่น้ำยมตรงอำเภอโพทะเลนะ มีการท่วมขังบ้านที่อยู่ละแวกริมแม่น้ำอยู่บ้างนะครับ แต่น้ำระดับน้ำยังอยู่อีกไกลนะครับ อยู่อีกไกลที่กว่าที่ว่าน้ำจะท่วมเหมือนปี 54 นะครับ สถานการณ์ตรงโพทะเลตรงนี้นะครับ น้ำยังสามารถเก็บได้อีกเยอะนะครับ ก็สังเกตว่าน้ำตรงนี้ก็ยัง ยังไม่ถึงเยอะนะครับ ยังตลิ่งยังอยู่อีกสูงนะครับ ยังอยู่อีกสูงนะครับ ตรงนี้นะครับดูนะครับ ก็ท่วมก็ท่วมในบ้านที่อยู่ที่ต่ำๆทางโน้นนะครับ ที่ต่ำๆถ้าเทียบกับปี 54 นี่ตรงนี้ถนนเส้นนี้ก็ท่วมหมดนะครับจะท่วมหมด ปีนี้ระดับน้ำก็ยังสูงนะครับยังอยู่ด้านล่างอยู่นะครับ อยู่ด้านล่างอยู่นะครับมันก็จะท่วม ยังไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าวิกฤตนะครับ วิกฤต น้ำก็ยังระบายได้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการมาดูสถานการณ์น้ำตรง โพทะเลวันนี้นะครับนี่คือสถานการณ์น้ำณวันนี้นะครับก็ยังไม่วิกฤตครับยังไม่วิกฤตน้ำก็สามารถระบายได้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังอยู่ในระดับที่ว่าพอ ไม่น่าห่วงเท่าไหร่สำหรับพื้นที่สูงๆนะครับ พื้นที่ตลาดย่านเศรษฐกิจก็ยังไม่น่าห่วงนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องอื่นต่อกันนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็ยังไม่น่าห่วงนะครับ ยังไม่น่าห่วงนะครับ ทั้งสองภาค ถนนก็ยังอยู่อีกสูงนะครับ ยังอยู่อีกสูงนะ ยังไม่น่าห่วงเท่าไหร่ครับ สถานการณ์น้ำที่อำเภอโพทะเลนะครับ ระดับน้ำอยู่ประมาณนี้อยู่นะครับยังอยู่สูงกับถนนนะครับ ถนนเส้นนี้ปกติจะท่วมแล้วครับ ของสะพานข้ามแม่น้ำยมนะครับ ช่วง อำเภอโพทะเลนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นสำนักงานที่ดินนะครับ แม่น้ำยมวันนี้ก็ยังไหลเอ่ยได้ตลอดนะครับ ก็ยังไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับปี 54 นั้น สถานที่ตรงนี้ก็ยังไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับ น้ำยังไหลได้ตลอดนะครับ ยังไหลบ่าไปได้ตลอดนะครับ ครับ ดูน้ำจะไหล ก็มีริมตลิ่งที่ต่ำๆจริง ๆ นะครับ ที่ท่วมขังบ้างครับ ปะปายครับน้ำตรงนี้ก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของ ตรงแม่น้ำยมตรงนี้นะครับ ก็ยังน้ำยังไปได้อยู่ตลอดเวลานะครับ ในส่วนของสะพาน ข้ามแม่น้ำยมครับ ตรงอำเภอโพทะเลนะครับสะพานตรงนี้นะครับ ก็ยังไม่น่าห่วงครับ ยังไม่ถึงขั้นท่วมนะครับเนาะก็ น้ำก็ยังรับน้ำกันได้อยู่นะครับ น้ำก็ยังระบาย กันไปได้อยู่ สบายๆนะครับ ในส่วนของ อำเภอโพทะเลตรงนี้นะครับ ผม ก็มาดูกันนะครับเนาะอันนี้คือส่วนของโพทะเลครับ แต่ บ้านเรือนที่อยู่ริมตลิ่งจริง ๆ ก็อาจจะมีการท่วมขังบ้างครับนะ ตอนนี้คือริมตลิ่งจริงๆครับ อันนั้นก็มีแนวกั้นครับ น้ำก็ยังไหลได้สบายๆครับ ไหลสู่เจ้าพระยาได้อยู่นะครับ ในช่วงของอำเภอโพทะเลนะครับ ครับนี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นี่คือส่วนที่ สะพานข้ามแม่น้ำตรงอำเภอโพทะเลนะครับ ยังไม่น่าเป็นห่วงนะครับ ตรงนี้ ยังสามารถท้องทุ่งท้องนาก็สามารถรับน้ำได้อีกเยอะนะครับ ตรงนี้ก็มาดูประมาณนี้นะครับ และนี้ก็จะเป็นส่วนของที่ทำงานของหนุ่มพนาชาแนลนะครับ ก็น้ำก็มาอยู่ในระดับ กลางสนามนะครับ สนามหญ้าสนามเพาะพันธุ์อ้อยตรงนี้นะครับ ก็น้ำก็ขึ้นมาระดับนี้นะครับถ้าปี 54 ก็จะล้น ถนนขึ้นมานะครับ ขึ้นบ้านมาก็ประมาณ หัวเข่านะครับ หัวเข่า ตอนนี้น้ำก็ยังทรงๆ อยู่ครับ อาจจะขึ้นมานิดๆ หน่อยๆ ถ้าฝนตกแล้วก็จะระบายน้ำออกมาจากแปลงอ้อยนะครับ นี่คือสถานการณ์น้ำตรงอำเภอโพทะเลนะครับ ตรงจุดสถานีอ้อยนะครับ สถานีอ้อยตรงนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้น้ำนะครับ นี่คือน้ำที่ไหลบ่าเข้ามาครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้น้ำที่ไหลบ่าเข้ามานะครับ สถานที่ทำงานของพนาชาแนลนะครับ อันนี้ก็น้ำที่เอ่อๆ ขึ้นมานะครับเนาะ ก็ยังไม่ถึงขั้นวิกฤตครับ น้ำก็ยังไม่ขึ้นขอบถนนนะครับเนาะ ปี 54 น้ำถนนตรงนี้น้ำก็จะทะลุผ่านหากันเลยครับ ตรงนี้นะครับ น้ำจะไหลเชี่ยวตรงนี้เลย ตอนนี้น้ำก็ยังพอมีที่กักเก็บอยู่ครับ ด้านโน้นก็เป็นนาข้าวนะ ที่ว่าน้ำท่วมขังไปหมดแล้วนะ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ สถานการณ์น้ำที่อำเภอโพทะเลในวันนี้นะครับ นี่ก็ยังอยู่ต่ำกว่าถนนอยู่เนาะ คันคลองนี่ คันนี้ก็ร้อยครับ ท่วมไปหากันเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้คลิปพาเยี่ยมชมสถานการณ์น้ำที่อำเภอโพทะเลนะครับ โพทะเล จังหวัดพิจิตรนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับเนาะ ก็คงมีสาระดีๆ นะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์น้ำมาแบ่งปันให้ FC พนาชาแนลได้รับมือกันนะครับ ได้รับมือได้รับชมกันว่าสถานการณ์น้ำตอนนี้เป็นประมาณนี้นะครับ น้ำถนนยังไม่ท่วมนะครับ ยังไม่ท่วม ปี 54 ท่วมหมดแล้วครับ ป่านนี้ครับ อันนี้น้ำยังพอมีที่ระบายกันอยู่ได้บ้างครับ น้ำยังไม่ขึ้นถึงลิมิตนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปการเยี่ยมชมการแจ้งสถานการณ์น้ำของอำเภอโพทะเลวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ